SCI Eco บริการจัดการขยะและของเสียตามแนวคิด Zero Waste to Landfill เพื่อให้เกิดความยั่งยืน SCI Eco เราดำเนินธุรกิจภายใต้กลุ่ม SCG เราดำเนินธุรกิจมากว่า 30 ปีนะครับ บริษัทมีบริการกำจัดของเสียภาคอุตสาหกรรมนะครับ กระบวนการกำจัดของเราเราเรียกว่า Co-Processing นะครับ โดยนำขยะและกากอุตสาหกรรมมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทน และวัตถุดิบทดแทนในอุตสาหกรรมซีเมนต์อย่างยั่งยืน เราเป็นผู้นำในการจัดการของเสีย โดยการนำเอานวัตกรรม และหลักแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy มาประยุกต์ใช้ ภายใต้หลักการ Zero Waste to Landfill เพื่อสร้างความยั่งยืนอย่างแท้จริงในระยะยาว ปัจจุบันมีบริการหลักๆ คือบริการจัดการกากอุตสาหกรรม บริษัทได้รับการอนุญาตจากกรมโรงงานนะครับ เรามีใบอนุญาต 106 ในการจัดการกากอุตสาหกรรม โดยที่กากอุตสาหกรรมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกคือกากอุตสาหกรรมที่มีค่าความร้อน กากอุตสาหกรรมที่ไม่มีค่าความร้อน เราเอามาใช้เป็นวัตถุดิบทดแทนในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ บริการจัดการของเสียภาคชุมชน โดยการสร้างเครือข่ายภาครัฐและเอกชน บริการจัดการวัสดุเหลือทิ้งภาคการเกษตร โดยการนำวัสดุเหลือทิ้งภาคการเกษตร เช่น ใบอ้อย ตอไม้ยางพารานำกลับมาพัฒนาเป็นเชื้อเพลิง ชีวมวล เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมต่อไป บริการตรวจวัดสิ่งแวดล้อม ตรวจวัดสิ่งแวดล้อมตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ โดยมีห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรอง โดยบริการของเราก็จะมีการตรวจวัดอากาศที่ปล่อยทิ้งจากปล่องควันนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เรามีเป้าหมายที่ต้องการเพิ่มด้าน Recovery และ Recycle โดยปรับปรุงพัฒนาเชื้อเพลิง ทดแทนให้กับภาคอุตสาหกรรม ด้วยการสร้างเครือข่ายคู่ค้าพัฒนานวัตกรรม ทั้งการบดย่อย คัดแยก รวมไปถึงการปรับคุณภาพของเสีย เพื่อให้ได้เชื้อเพลิงทดแทนที่มีค่าความร้อนที่ดี และเหมาะสมในการนำไปใช้งาน ลูกค้าสามารถลดค่าใช้จ่ายในการจัดการของเสียได้ เมื่อของเสียของลูกค้านั้นสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง และเกิด Wealth Sharing ร่วมกันกับลูกค้า เรารู้สึกยินดีและภาคภูมิใจมากที่ได้รับรางวัลจาก TSCN ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเราในการเสริมสร้างความยั่งยืนในทุกภาคส่วนของห่วงโซ่อุปทาน และการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวอย่างเป็นรูปธรรม การเป็นสมาชิก TSCN เปิดโอกาสให้เราได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับองค์กรชั้นนำอื่น ๆ และเป็นการเปิดโอกาสการขยายโครงการ Circular Economy ร่วมกันในอนาคต